จ็อบ ยิหวา พาเที่ยวงานวัดหวานฟุ้งทั่วบางพระโขนง ตำนานผีไทยที่โด่งดังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวความรักต่างภพสุดอมตะของนางนาคและนายมาก แห่งบางพระโขนงที่แม้กระทั่งความ ตายก็มิอาจพรากทั้งสองออกจากกันได้ พร้อมกับการโคจรกลับมาพบกันของสองพระนาง จ๊อบทัชพล กับยิหวาปรียาการในละครเรื่องนางนาคพระโขนง เปิดเรื่องมาตอนแรกก็น่าติดตามอย่างมากสำหรับละครเรื่องนางนาคพระโขนง ชวนแฟนๆมาร่วมย้อนจุดเริ่มต้นของตำนานความรัก สุดอมตะของนางนาคและนายมากกับเดทแรกของจ๊อบมากกับยิหวา นาคที่โชคชะตาได้นำพาให้เขาทั้งสองมาพบกันงานนี้สองพระนางจ็อบ ยิหวา เลยขอโชว์ความหวานฟุ้งให้ทั่วบางพระโขนงและพาเที่ยวชมบรรยากาศงานวัดสมัยก่อนกับฉากที่มากนัดพบกับนาคตอนที่นาคยังมีชีวิตอยู่ในงานประจำปีณวัดบางจากทั้งสองได้นัดมาเจอกันอีกครั้งที่งานวัดตามคำทำนายของสมภารคงที่บอกว่าหนุ่มจ๊อบจะได้เจอเนื้อคู่คืนนี้ฉากนี้ยกกองไปถ่ายทำกันที่วัด ธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเซตลานวัดให้เป็นงานวัดประจำปีมีทั้งโชว์กระบองไฟลอยบัวขอพรเขาวงกตและมวยตับจากเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฉากหวานกรุบกริบพอหอมปากหอมคอของสองพระนางจ็อบ ยิหวาที่จะทำให้ผู้ชมยิ้มหวานและพร้อมเอาใจช่วยไปกับความรักครั้งนี้ของทั้ง สองคนติดตามชมฉากนี้ได้ในละครนางนาคพระโขนงตอนแรก วันจันทร์ที่วันที่ 14 ตุลาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus โชคชะตานำพาให้เธอและเขาได้มาพบกัน เมื่อนาค ยิหวาปรียาการ คุณหนูผู้เอาแต่ใจถูกเลี้ยงดั่งไข่ในหินลูกสาวที่รักปานแก้วตาดวงใจของคุณศรีวิสาร หนูสุรศักดิ์กับคุณหญิงเนียน เจี๊ยบปวีนา ที่ถูกมั่นหมายไว้กับหลวงสันทิมาน แชมป์ชนาทิพย์ข้าหลวงกองจับผู้มีใจ รักมอบให้นาคเพียงคนเดียวแต่นาคกลับคิดกับหลวงสันเพียงแค่พี่ชายเท่านั้นและหาทางปฏิเสธการมั่นหมายในครั้งนี้นาคจึงได้ไปหาท่านสมภารคงพระที่นับถือเพื่อให้สมภารคงช่วยหาทางออกเรื่องการแต่งงานครั้งนี้และโชคชะตาก็ทำให้นาคได้พบกับมากจ๊อบทัชพลหนุ่มรูปงามผู้มีจิตใจอันดีแห่งบางพระโขนงทั้งสองรู้สึกถูกตาต้องใจและถูกชะตากันอย่างบอกไม่ถูกจนก่อเกิดเป็นความรักขึ้นนาคจึงตัดสินใจขอให้มากช่วยพาหนีจาก การถูกจับคลุมถุงชนโดยมีแก๊งเพื่อนของมากคอยช่วยเหลือมากพานาคมาอยู่ที่บางพระโขนงบ้านของแม่แมนเฟรชอริสราแม่ผัวที่กลัวว่านาคจะมาแย่ง ความรักจากลูกชายตัวเองไปคอยจ้องจะหาเรื่องนาคไม่เว้นแต่ละวันซ้ำยังมีสร้อยแก๊บชนกสุดาเด็กสาวกำพร้าผู้มีสัมผัสพิเศษ สามารถมองเห็นวิญญาณได้และหลงรักมากมาตั้งแต่ยังเด็กคืออีกหนึ่งอุปสรรคความรักของทั้งสองคนจนถึงวันที่มากถูกเกณฑ์ทหารไปรบที่เชียงตุงและทิ้งให้นาคที่กำลังอุ้มท้องต้องอยู่เพียงลำพังเหตุการณ์น่าสลดใจเกิดขึ้นเมื่อนาคเจ็บท้องคลอดลูกตายทั้งกลมการตายของนาคแพร่สะพัดไปทั่วบางพระโขนงถึงความเฮี้ยนและความดุร้ายของผีนางนาคที่ คอยออกมาหลอกหลอนชาวบ้านบ้างก็ลือกันว่าเสียงร้องกล่อมลูกที่ได้ยินตอนกลางคืนคือเสียงของผีนางนาคที่อุ้มลูกออกมายืนรอนายมากที่ท่าน้ำบ้างก็ลือว่าที่คนในหมู่บ้านล้มตายนั้นเป็นเพราะผีนางนาคมาเอาชีวิตจนกำนันหานโย่งเชิญยิ้มและชาวบ้านต้องหาหมอผีฝีมือดีจากทั่วทุกสารทิศมาหยุดความเฮี้ยนของผีนางนาคเอาไว้ แต่วิญญาณของนางนาคก็ยังไม่ยอมไปไหนยังคงวนเวียนและเฝ้ารอคอยวันที่มากชายอันเป็นที่รักกลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก